แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ อังคารที่ เจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เราจะมาอัปเดตปฏิทินการโอนเงิน สาม กลุ่มเปราะบาง ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า กันนะคะ อัปเดตปฏิทินโอนเงินช่วยเหลือค่าครองชีพประชาชน สาม กลุ่ม ได้แก่เงินอุดหนุนเด็กแรกเกิด เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุและเบี้ยคนพิการ ซึ่งขึ้นปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า แล้วนะคะ ยังได้อัตราเดิมไม่มีการเปลี่ยนแปลงหรือปรับเปลี่ยนนะคะ โดยได้ประกาศวันโอนเงินล่าสุดตามไทม์ไลน์ที่แอดจะอ่านต่อไปนี้นะคะ ปฏิทินการจ่ายเงิน สาม กลุ่มประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะคะ เริ่มกันที่ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เงินจะเข้าในวันศุกร์ที่ สิบ ตุลาคมนี้นะคะ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เงินเข้าวันจันทร์ที่ สิบ พฤศจิกายน ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เงินจะเข้าในวันอังคารที่ เก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ เริ่มปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า มกราคมนะคะ เงินจะเข้าในวันศุกร์ที่ เก้า มกราคม กุมภาพันธ์ เงินเข้าวันจันทร์ที่ สิบ กุมภาพันธ์ มีนาคม เงินเข้าวันอังคารที่ สิบ มีนาคม เมษายน เงินเข้าวันศุกร์ที่ สิบ เมษายน พฤษภาคม เงินเข้าวันศุกร์ที่ แปด พฤษภาคม มิถุนายน เงินเข้าวันพุธที่ สิบ มิถุนายน กรกฎาคม เงินเข้าวันศุกร์ที่ สิบ กรกฎาคม สิงหาคม เงินเข้าวันจันทร์ที่ สิบ สิงหาคม และกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เงินเข้าในวันพฤหัสบดีที่ สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะคะ ปฏิทินการจ่ายเงิน สาม กลุ่มเปราะบาง ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า โดยการช่วยเหลือ สาม กลุ่มเปราะบาง งวดเดือนตุลาคมจ่ายตามรายละเอียดนะคะ เริ่มกันที่ หนึ่ง เงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดนะคะ โครงการเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิด หรือเงินอุดหนุนบุตร เป็นโครงการของกรมกิจการเด็กและเยาวชน เพื่อให้เด็กได้รับสวัสดิการตั้งแต่แรกเกิดจนถึง หก ขวบ คนละ หกร้อย บาทต่อเดือน และไม่จำกัดจำนวนบุตรนะคะ สอง เงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ผู้สูงอายุซึ่งมีคุณสมบัติตามหลักเกณฑ์ สัญชาติไทยไม่เป็นผู้ได้รับสวัสดิการหรือสิทธิประโยชน์อื่นใดจากหน่วยงานของรัฐนะคะ รัฐวิสาหกิจหรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหรืออปท.ที่ได้จัดให้อย่างเป็นประจำ จะได้รับการช่วยเหลือเงินเบี้ยยังชีพเป็นรายเดือนตลอดชีวิตโดยแบ่งตามช่วงอายุแบบขั้นบันไดนะคะ เริ่มกันที่อายุ หกสิบถึงหกสิบเก้า ปีจะได้รับเดือนละ หกร้อย บาท อายุ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเก้า ปีจะได้รับเดือนละ เจ็ดร้อย บาท อายุ แปดสิบถึงแปดสิบเก้า ปีจะได้รับเดือนละ แปดร้อย บาท เก้าสิบ ปีขึ้นไปนะคะ จะได้รับเดือนละ หนึ่งพัน บาท และสำหรับผู้สูงอายุที่มีคุณสมบัติเข้าเกณฑ์การขอรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ท่านสามารถติดต่อขอลงทะเบียนรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ได้แล้วตั้งแต่ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึง สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้า ร้อยหกสิบแปด และมกราคม หกสิบเก้า ถึง สามสิบ กันยายน หกสิบเก้า นะคะ ท้ายสุดกลุ่มที่สาม เงินเบี้ยคนพิการ คนพิการทุกคนที่มีสมุดบัตรประจำตัวคนพิการ ลงทะเบียนขอรับเบี้ยความพิการคนละ แปดร้อย และ หนึ่งพัน บาทต่อเดือนนะคะ คนพิการที่มีอายุไม่เกิน สิบแปด ปีได้รับเบี้ยคนพิการรายละ หนึ่งพัน บาท คนพิการที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปก็จะได้รับเบี้ยคนพิการรายละ แปดร้อย บาทนะคะ และหากเป็นคนพิการอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็จะสามารถรับเพิ่มจากบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนอีก สองร้อย บาทต่อเดือน รวมได้รับรายละ หนึ่งพัน บาทต่อเดือนนะคะ โดยผู้พิการรายใหม่สามารถติดต่อขึ้นทะเบียนคนพิการได้ที่สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ตั้งอยู่ที่ศาลากลางในทุกจังหวัดหรือพื้นที่กรุงเทพ ก็ติดต่อได้ที่กรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการศูนย์บริการคนพิการกรุงเทพนะคะ อัปเดตปฏิทินการโอนจ่ายเงิน สาม กลุ่มเปราะบาง ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะคะ อัปเดตวันนี้ เจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด